สวัสดีครับ พบกับผม SagoTech กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองรีวิวกลไกของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไกยุบ อืม หน้าไกยุบ เวลากดเข้าไปแล้ว มันจะลงมาลักษณะอย่างนี้ ไอผมก็สงสัยแหละว่ามันกลไกมันจะเป็นยังไง พวกคุณที่ดูอยู่ ถ้าเกิดสงสัยก็ดูคลิปนี้แหละ ได้คำตอบ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ อาจจะกลไกมันก็ง่ายๆ บางคนถ้าเกิดมี skill ช่างนิดๆหน่อยๆ ก็น่าจะประดิษฐ์เองได้นะ ทำไว้ใช้งานกันได้ กลไกผมก็ว่าเขาคิดโอเคอยู่นะ ผมว่ากลไกมันใช้ได้เลยแหละ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลย เนี่ยกด กดดู กดแล้วมันก็จะลงมาอย่างนี้ อันนี้มันยาวหน่อย ถ้าเกิดจะใช้จริงๆ ก็ต้องวัดขนาดแล้วไปตัดเจียเอา ลองวัดขนาดของตัวก้านกันดูก่อน อันนี้ทำไว้ให้ไม่มีเจตนาอะไรก็เพื่อการศึกษา เผื่อคนที่ดู เอาไว้ศึกษา ก็ สี่จุดหกเจ็ด เดือยตัวนี้ มันก็จะเป็นกองโฟกัสนะ ขนาดของเดือยเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดเต็ม แล้วก็เล็กลงมา เล็กสุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกลับมาเป็นขนาดเดิม แล้วก็เขาเรียกอะไรกลึงเข้าไปหน่อย เนี่ย อย่างอันนี้มัน สี่จุดหก ว้าย แบตจะหมด ข้างล่างมันจะเป็น สามจุดสี่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไม่ชัด มันก็จะเล็กลงไปอีก เพื่อที่ให้มันเกี่ยวเข้ากับขาสองขาที่เอาไว้กด มันจะเป็นตัวกดก้านเนี้ยลงมา แล้วสปริงก็จะดันกลับ ผมวาดแบบไว้ละ เดี๋ยวเราลองดูจากแบบน่าจะเข้าใจ กลไกมันก็เป็นเหมือนประมาณรูปที่ผมแกะแบบให้ดู ก็คือลักษณะของไกมันเนี้ย มีตัวชิ้น ชิ้นนี้เป็นแผ่นเหล็ก คือเจ้าชิ้นนี้ ตัวด้านนอกเนี่ยก็เป็นเหล็ก ลักษณะเป็นเหล็กพับ งานหน้าเป็นยิงเลเซอร์มา แข็งแรงใช้ได้เลยแหละ แล้วก็มาพับเสร็จแล้วม้วนปิดด้านนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ล็อกเข้ากับไอ้ตัวเดือยด้านล่าง ไม่ให้มันหลุด มันจะไม่หลุดไปไหน ล็อกอยู่ที่ ก็เป็นแบบตามรูป ตัวเดือยเนี่ย ลักษณะมันก็จะเหมือนอย่างนี้ ก็คือไซส์ตรงนี้ ก็เป็นตัวไซส์ของก้านนี้ที่เราวัดไปเมื่อกี้ เจ้าตรงนี้ก็จะเล็กลงมาจากตรงนี้หน่อย ไซส์ตรงคอเดิมตรงนี้ ก็จะเป็นไซส์นี้ แล้วตรงนี้ก็จะเจีย เรียกกลึงให้มัน เขาก็จะกลึงให้มันเล็ก พอที่จะสอดเข้ากับแผ่นเหล็กที่ว่าปาดตรงกลางออก ให้มันกดเข้าไปลักษณะอย่างนี้ พอเรากดไกเข้าไป เนี่ยมันจะบีบลงไป ไปกดทำให้ตัวไกเนี่ยยุบ ลักษณะอย่างนี้ พอเรากดไกปุ๊บ มันจะยุบลงไป ยุบลงไป ยุบลงไป คล้ายๆประมาณอย่างนี้ พอเรากดไปเสร็จ มันก็มีการยุบ ยุบลงมา กลไกพวกนี้เนี่ยมันก็ไปใช้ประเภทว่า พอสมมุตินะ อันนี้เป็นตัวชุดลูกเลื่อนหรือว่าเข็ม มันจะวิ่งมา มันจะมีสปริงอยู่ด้านหลังหรืออะไรก็ตามที่ว่าดันแรงส่งอย่างนี้ มันจะติด เราจะกดไกลงไป ไกเนี่ยยุบลงไปปุ๊บ พอมันพ้นระยะที่มันยันกันแล้ว เราวิ่งเข้าไป จะเป็นเข็ม เป็นลูกเลื่อนหรืออะไรก็วิ่งไปตามจุดประสงค์ของผู้ทำ ไปกระแทกไปตีอะไรก็ว่าไป หรือเป็นตัวปืนยิงปลาที่ไปขึงกั้นไว้กับตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสติ๊กหรืออะไรเงี้ย พอไปกดแล้วปลดออก ก็น่าใช้ได้หลาย หลายวัตถุประสงค์หลายแบบ ซึ่งตรงเดือยตรงปากเนี่ย ของไอ้ตัวเรียกอะไรนก ไม่สิ ไก่ ของไก่เนี่ย ก็เป็นตัวเหล็ก ชิ้นหนึ่งตัดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มีการปาดตรงกลางมันออกตรงปากมันเนี่ย ปาดออก เพื่อที่จะเอาให้มันเข้าไปรับกับตัวแกนนี้ อ่ะ พอเห็นภาพไหมก็ฝากไว้เป็น เรียกอะไรนะ ความรู้ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เราก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม ส่วนใครที่ยังไม่รู้ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ให้ไม่พลาดสิ่งดีๆ แล้วถ้าเกิดคราวหลังมีอะไรน่าสนใจอยากเอามาให้ดู ก็ติดตามช่องของผมได้ครับ ผมจะพยายามเอามาให้ทุกท่านได้ดู ขอบคุณครับ